นิทานพื้นบ้าน เรื่องพระอุเชน เรื่องราวพระอุเชน นอกจากเป็นเรื่องราวในด้านต่างๆ ให้ได้รับทราบกันแล้ว ยังมีการนำนิทานพื้นบ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่องพระอุเชน โดยวิมลดำศรี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาเล่าและศึกษาวิเคราะห์ถึงคุณค่าของเรื่องนี้ด้วย โดยเรื่องนี้มีตัวละครหลักเป็นเทพ คือพระอุเชน ผู้ทรงฤทธานุภาพยิ่ง มีหูทิพย์ตาทิพย์ สามารถล่วงรู้จิตใจผู้อื่นได้ เป็นที่เคารพนับถือของมนุษย์ และมีตัวละครที่สำคัญเป็นสัตว์อีกสองชนิด คือช้างกับราชสีห์ พระอุเชนมีบารมี มีอิทธิปาฏิหาริย์ ปราบช้างผู้ทรนงได้สำเร็จ สามารถกำหนดพฤติกรรมของช้าง ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของมนุษย์ต่อมาจนกระทั่งปัจจุบัน ลองมาฟังเรื่องราวของนิทานเรื่องนี้กัน ในสมัยก่อนโน้น ช้างกับราชสีห์เป็นเพื่อนเกิดกัน อยู่มาวันหนึ่ง ราชสีห์ได้ชวนช้างผู้เกิดไปเที่ยวกันณชายทะเลแห่งหนึ่ง ทั้งสองได้ไปเที่ยวเล่นน้ำกันที่ชายหาดทรายแห่งนั้น ขณะนั้นได้มีมนุษย์บังคับเรือใบให้แล่นไปมาอยู่ในทะเลนั้นด้วย ราชสีห์เมื่อเห็นเช่นนั้นก็พูดขึ้นว่า นู่นดูซิไอ้เกอ เอ็งเห็นอะไรไหมวะ ช้างจึงได้มองดูไปในท้องทะเลตามคำบอกกล่าวของราชสีห์ทันที และมันก็ได้แลเห็นมนุษย์ขับขี่และโดยสารเรือใบนั้น มันจึงได้กล่าวตอบไปว่า เออ ข้าเห็นแล้วล่ะ ก็มนุษย์ยังไงล่ะ มันก็ขับขี่เรือใบของมันนะสิ ราชสีห์จึงกล่าวว่า ไอ้พวกมนุษย์นี่ช่างสำคัญจริงๆนะ เพราะว่าแม้แต่ซึ่งเป็นสิ่งไม่มีตัวตนแท้ๆ มันก็ยังเอามาใช้งานได้ พวกมนุษย์นี่น่ากลัวจริงๆนะ ข้าเห็นจะอยู่ที่นี่ไม่ได้เสียแล้ว ช้างจึงถามขึ้นว่า แล้วเอ็งจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ราชสีห์จึงตอบว่า ข้าจะไปอยู่เสียที่นอกฟ้าหิมพานต์น่วมมาวะ เพราะว่าเป็นป่าที่พวกมนุษย์ไปกันไม่ถึง เอ็งจะไปกับข้าไหมล่ะเพื่อน แต่ช้างถามกลับขึ้นว่า เอ็งรู้ไหมว่าใครกันนะ ที่พวกมนุษย์มันนับถือที่สุด ราชสีห์จึงตอบเพื่อนของมันว่า ก็พระอุเชนไงล่ะ พระอุเชนผู้นี้เกล่งกล้าสามารถมาก จนเป็นที่นิยมยกย่องของมวลมนุษย์ เอ็งไม่เคยรู้มาบ้างเลยหรือไร แล้วราชสีห์จึงได้กล่าวชวนช้างให้หนีไปกับตนว่า มา เอ็งกับข้ารีบหนีกันไปเสียก่อนเถอะวะ อย่าอยู่ให้มนุษย์มันจับไปขี่คอเลย ช้างจึงตอบโต้เพื่อนเกลอของมันไปว่า เอ็งจะไปก็รีบไป แต่ข้าจะไม่ยอมไปที่ไหนอีกแล้ว เป็นไรก็เป็นกันวะ เอ็งคอยดูก่อนแล้วกัน ว่าข้านี่แหละจะจัดการพระอุเชนเสียให้ได้ จะเกรงกลัวอะไรมันนักหนากับพวกมนุษย์ตัวเล็กๆพันอย่างนั้น เพราะแม้แต่หัวของพวกมันก็มีขนาดเท่าๆกับก้อนขี้ของข้าเท่านั้นเอง หรือเอ็งว่าไง ราชสีห์จึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น เชิญเอ็งอยู่ไปตัวเดียวเถิด ข้าขอลาไปก่อนละไอ้เกอ การที่เอ็งไม่เชื่อข้า และถ้าเกิดเจ็บตัวขึ้นมาภายหลังแล้วล่ะก็ อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกันนะโว้ย แล้วต่อมาราชสีห์ก็ได้หนีมนุษย์ไปอยู่เสียที่ป่าหิมพานต์ตั้งแต่นั้นมา ฝ่ายช้าง เมื่อราชสีห์เพื่อนเกลอของมันได้จากไปแล้ว มันก็ได้เที่ยวสืบหาพระอุเชนเพื่อจะได้จัดการเสีย ซึ่งจะได้เป็นการข่มขวัญมนุษย์ให้เกรงกลัวมันด้วย โดยต้องการจะให้มนุษย์เห็นว่า ขนาดผู้ที่มนุษย์เคารพนับถือและเกรงกลัวบารมีฤทธิเดชอย่างพระอุเชนก็สู้มันไม่ได้ พระอุเชนที่ช้างตามหาเพื่อจะจัดการให้ตายนั้นที่แท้ก็คือเทพเจ้าที่มนุษย์ให้ความเคารพยำเกรงพระองค์หนึ่งนั่นเอง เป็นเทพเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพมาก คือมีหูทิพย์ตาทิพย์และสามารถล่วงรู้ติดใจผู้อื่นได้เป็นต้น พระอุเชนท่านก็ทรงทราบถึงเรื่องที่ช้างจะประทุษร้ายเป็นอย่างดีเช่นกัน ท่านจึงได้ทรงแปลงกายเป็นสมณเณรน้อยรูปหนึ่งมายืนขวางทางช้างอยู่ เมื่อช้างเดินทางมาพบกับสมณเณรน้อยรูปนี้เข้า มันจึงได้ถามสมณเณรขึ้นว่า นี่แน่เจ้าเณรน้อย ท่านรู้จักพระอุเชนไหมล่ะ สมณเณรน้อยรูปนั้นจึงได้ตอบช้างว่า รู้จักดี ช้างก็ได้ไต่ถามต่อไปว่า พระอุเชนที่ว่านั้นอยู่ที่ไหน จะไปพบได้อย่างไร เป็นต้น สามเณรจึงได้ชี้แจงว่า ต้องใช้เวลาในการเดินทางถึงสิบห้าวัน จึงจะไปถึงที่อยู่ของพระอุเชน แต่ถ้าเหาะไปก็คงใช้เวลาเพียงวันเดียวก็ไปถึง สามเณรน้อยรูปนั้นได้กล่าวกับช้างอีกว่า เอาเถอะ ถ้าท่านอยากจะพบกับพระอุเชนจริงๆแล้ว เรานี่แหละจะนำไป แต่ทว่าท่านต้องยอมให้เราขี่คอท่านไปด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางด้วยเท้าได้ถึงสิบห้าวันดอก และก็ต้องเอาเชือกมาผูกคอของท่านไว้สำหรับเอาไว้ยึดถือ เพราะว่าเรากลัวตกจากคอท่าน ว่าไงตกลงไหม ช้างนั้นก็ยอมตกลงโดยดี เพราะว่าอยากจะรีบไปจัดการพระอุเชนให้ตายตายไป ให้รู้แล้วรู้รอดเสียที พระอุเชนในร่างของสามเณรน้อย ก็ได้ขี่คอช้างนั้นไป พอเดินทางกันไปได้ระยะหนึ่ง สามเณรผู้นั้นก็ได้เรียกร้องขึ้นกับช้างว่า เราเห็นจะต้องมีไม้สำหรับชี้ทางหรือให้สัญญาณสักอันหนึ่งแล้ว เพราะมิฉะนั้นก็จะทำให้การเดินทางไปหาพระอุเชนครั้งนี้ช้าไป ทั้งนี้เพราะว่าเราอยู่บนคอของท่าน ซึ่งท่านก็มองไม่เห็นเรา ถ้ามามัวชี้แจงกันอยู่เช่นนี้ ก็จะเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ แต่ถ้าเรามีไม้สักอันหนึ่งไว้ใช้เคาะหัวท่านเป็นการให้สัญญาณ เช่นเคาะหัวด้านขวาหรือด้านซ้าย ก็หมายความว่าให้ท่านเดินไปทางขวาหรือทางซ้าย ซึ่งก็จะทำให้การเดินทางไปได้รวดเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาชี้แจงกันอยู่เช่นนี้ เมื่อช้างได้ฟังเหตุผลเช่นนั้น มันก็ยินยอมให้สามเณรน้อยผู้นั้นมีไม้ไว้เคาะหัวมันได้ ขณะที่ได้เดินทางไป พระอุเชนในร่างของสามเณรก็ได้หลอกถามถึงจุดอ่อนต่างๆของช้างไปโดยตลอด เช่นถามว่าหัวส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไร หรือหัวส่วนใดของข้างที่ทำให้ช้างตายได้ ช้างก็ได้บอกให้ทราบโดยไม่เฉลียวใจว่าส่วนข้างซ้ายข้างขวาของมันเรียกว่าน้ำเต้า ส่วนตรงกลางที่บุ่มลงเป็นหลุมนั้นก็คือจุดตายของมัน โดยมันบอกกล่าวกับสามเณรว่า ตรงนี้นั้นถ้าถูกของแหลมคมแทงเข้าไปแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้มันตายได้ ขณะที่ได้เดินทางกันไปและพูดคุยกันไปนั้น สามเณรก็ได้ดึงขอเหล็กที่ซ่อนไว้ออกมา แล้วจึงได้แสดงตนให้ช้างรู้โดยกลายร่างกลับเป็นพระอุเชนอย่างเดิม แล้วร้องบอกว่า เรานี่แหละคือพระอุเชนที่ท่านต้องการจะจัดการยังไงล่ะ ซึ่งในขณะนี้เราก็ได้นั่งอยู่บนคอของท่านอยู่แล้ว พร้อมกับเอาขอเหล็กเคาะลงบนหัวข้างที่เป็นรอยบุ่ม ซึ่งเป็นหลุมอยู่ไปมา ฝ่ายช้างเมื่อทราบเช่นนั้นก็ตกใจมาก เพราะว่ามันได้บอกความลับถึงเรื่องจุดอ่อนของมันให้ศัตรูที่มันไม่รู้จักทราบจนหมดแล้ว และมันเห็นว่าถ้ายังขืนดื้อดึงอยู่อีกก็คงจะตายอย่างแน่นอน มันจึงยอมรับความพ่ายแพ้ต่อพระอุเชนโดยดี และมันได้ให้สัญญากับพระอุเชนว่า ตั้งแต่บัดนี้และต่อไปถึงภายภาคหน้า มันจะยอมเป็นข้ารับใช้ของพระอุเชน และยอมรับใช้บริวารของพระอุเชนคือมนุษย์ตลอดไปด้วย ดังนั้นช้างจึงเป็นสัตว์ป่าเพียงชนิดเดียว ที่มนุษย์เอามาฝึกใช้งานได้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อันความประมาทก็ดี ความทะนงตนก็ดี อาจจะเป็นภัยกับตนได้ทุกสถานภาพ แต่ในทางตรงข้าม ถ้าไม่ประมาทหรือทะนงตนจนเกินไป คือรู้จักประมาณตนแล้ว จะได้รับความสุขสบายและปลอดภัย เหมือนอย่างเช่นราชสีห์ที่กล่าวมา ผู้เล่า นางสมจิตปลอดใจดี ความศักดิ์สิทธิ์ของพระอุเชน พระพิฆเนศสุดศักดิ์สิทธิ์ คู่บารมีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ที่วัดสวนขันนั้นร่ำลือไปทุกทิศทาง หากท่านใดมีบุญได้ไปกราบแล้ว ท่านจะประสบความสุขความเจริญ คิดหวังขอสิ่งใดได้หวัง เพราะท่านเป็นเทพแห่งการประทานพรและการประสบความสำเร็จในชีวิต การงาน การเงิน ครอบครัว โภคทรัพย์ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ซึ่งทุกท่านต้องไม่พลาดที่จะไปสักการะกันได้ ที่วัดสวนขัน อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ในทุกวัน